เอาเริ่มต้นก็
แช่แช่มา
เจ้าของแปลงกับ
เดินเดินตามตามมามันไม่ยากหรอก
รถขุดอ่ะ ต้องทำ บี เอ็มอ่ะ
บ้านบ้านนาตาดบ้านนาตาดอยู่ที่
นะ บี เอ็ม ก็ ใต้ต้นไม้ก็ได้แม่โคนต้นไม้เนี่ย
ไกลจากถนนจากบ้านบ้านนาตาดเดี๋ยวหมูแช่ให้
นู่น นะ สักสองสามต้น
เอ้ยนั่นที่ว่าเดี๋ยว อัน
มุมนู้นด้วยก็ได้
นั่นแหละบ่ไก่บ่ไก่เดี๋ยวหมูแช่ให้
นะหลายๆจุด นะจุด บี เอ็ม อ่ะศูนย์ศูนย์เนี่ยนะ จุดศูนย์ศูนย์ก็ตรงนี้
บ่เอิ่นเราตีซ่าอีกแล้ว
mark ไว้นู่น หลายๆมุม อันนี้ หนองนี่จะขุดตรงไหน
น้องก็จะปลูกประมาณตรงกลางครับ
ต้นไม้นี่เอาออกหมดเลย
ต้นพวกนี้เอาออกหมดนะครับเหลือไว้เฉพาะต้น ต้นไม้ใหญ่
เดี๋ยวไว้เฉพาะต้นไม้ใหญ่
ครับ
คราวนี้จะวางดินตรงไหน
ดินส่วนหนึ่งสะ ก็จะวางไปประมาณ ฝั่งทางนู้นด้วยครับ
นี่ตรงนี้เหมาะ ที่ผมยืนอยู่เนี่ยเหมาะ
ครับ
เนาะ เหมาะเพราะว่าเดิมมันน่าจะเป็นโคกเดิมอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ตรงนี้วางได้นะ ไม่ได้คิดจะทำอะไรใช่ไหมตรงนี้
ไม่ไม่ครับ
เดี๋ยวก็ต้องวางแผนเรื่องดินก่อนว่าดินจะกองตรงไหน
อืม
ครับ
ตรงนี้ไม่เอาต้นไม้ออกไม่ ไม่เอาต้นไม้ออกก็พอตรงนี้
ใช่
บริเวณนี้
ถึงจะไม่เอาต้นไม้ออกตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ถ้าถ้าไม่เอาต้นไม้ออกบริเวณนี้มันจะดันดินเข้ามาไม่ได้ลำบาก
ไม่เอาออก
อืม
นะ ดินสูงเท่าอย่าอย่าสูงเยอะนะ ดินเนี่ย นะสักประมาณสักเมตรยี่สิบพออย่าเกินนี้เดี๋ยวต้นไม้มันจะตาย
ครับ
นะ เพราะต้นไม้ นะคือต้นถ้าเกิดมีต้นไม้อย่างเงี้ยก็ คันดินอ่ะหรือว่าตัวโคกเนี่ยสูงสักประมาณเมตรยี่สิบพอ นะ อย่างเงี้ยต้นไม้อยู่ได้
ครับ
ตรงเนี้ย ปั้นเป็นโคกสวยๆเลยเนี่ย
ครับ
นะ ก็ทำศาลาริมน้ำเนี่ยสวย เนี่ยปลูกต้นนี้ปลูกต้นไม้ เพราะฉะนั้นรถขุดขุดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เหวี่ยงดินมา
ครับรถ เหวี่ยงดินมาฝั่ง
เออเหวี่ยงดินมาฝั่งนี้เหวี่ยงดินฝั่งนี้
แล้วอีกฝั่งนึงก็จะเหวี่ยงไป
เพราะว่าอะไรนะไหมน้ำเนี่ยน้ำมาจากทางนู้นใช่ไหม น้ำหลากมาทางนู้นให้ลงหนองก่อน
ครับ
นะ เนี่ยเพราะว่า เราเป็นพื้นที่ต่ำกว่าถนนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ความสูงของโคกของเราเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันถ่ายระดับมาจากถนน อืมโอเคมีแบบไหม
แต่เป็นแบบที่ยังไม่ได้อัปเดตตัวคลองด้านข้างอีกครับ
นะ
แต่ว่าเป็น guideline ได้อยู่ครับ
อันนี้คือที่ว่าช่างชุมแพเขียนอีกใช่ไหมหมู
มีกรีดลายด้วย
ครับมันจะมีคลอง ต้องถาม
นี่ ตรงไหนนี่ใช่ไหม ผมกำลังดูอยู่ตรงนี้ป่ะ
ครับตรงนี้ครับบ่อบ่อที่ว่าจะขุดตรงนี้อันนี้จะเป็นสระเดิมอ่ะสระตรง
อืม
อ๋อนี่ผมหันหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นก็ ตรงนี้ เป็น
ตัวนี้
หนองเนาะ
ครับ
แนวแนวเขต ถึงตรงไหนถึงต้นไม้ไหม
ต้นกล้วยครับเนี่ยครับต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยแนวที่มองเห็นนะครับ
ประมาณต้นกล้วยที่ผมตัดนะครับ
อ๋อไม่ถึงต้นไม้นั่นเหรอ
ไม่ไม่ถึงครับ
ครับ ไม่ถึง
ประมาณต้นกล้วยที่ตัด
แสดงว่าต้นไม้ใหญ่ก็อยู่นอก
ครับ
ต้นกล้วย
แนวต้นกล้วยที่ตัดนะครับเล็งแนวนี้ครับ
สระเดิม
ครับ
งั้น เราก็ต้องกำหนดจุดที่จะทิ้งดินซะก่อน
อืมเป็นเป็นแปลนอัปเดต
นี่ครับตัวแปลงเดี๋ยวมันจะใกล้เคียงกันครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้
ไม่เป็นไรโอเค
จะตัดแปลงนาออกแปลงหนึ่ง ครับ
ทิ้งดินก็มาทิ้งตรงนี้เนี่ย
รื้อออกหนึ่งแล้วใช่ไหมพี่
รื้อออกแล้วครับวันนี้รื้อให้เด็กมารื้อวันนี้เลย
นี่มันเป็นเถียงนาเก่า
สเกลไม่ได้เนาะนี่ หนองน้ำไม่ได้ลึกมาขนาดนี้เนาะ นี่หนองน้ำมันอยู่แค่นี้ ใช่ไหม
ใช่ มันไม่ได้เต็มพื้นที่
อืม หนองน้ำมีแค่นี้เอง
อืมตัดมานี่
นะพื้นที่ตรงนี้ก็เนี่ยเราก็หาจุด ทิ้งดินนะ จุดทิ้งดินนะก็เหวี่ยงขึ้นมานี่
ยังไม่มาไม่ถึง
เอาคนนี้มาดูก็ได้นี่อืมมาดูแทนก็หน่อย
ไม่เออ พี่พี่โดมาดูแทนที่จะได้อธิบายกันอ่า
เราหาจุดทิ้งดินก่อนทิ้งดินก็จุดตรงนี้แหละนะแล้วก็ลามไปนู่นน่ะ เลาะไป เนาะ
อืม
แล้วก็ปั้นเป็น โคก สวยๆ นะ ทำเป็นโคกสวยๆแต่ว่าไม่ต้องสูงมากหรอกให้เล็งระดับให้มันเท่ากับถนนนะ
อืม
นะให้มันเท่ากับถนนเพราะว่าตรงนี้เราปลูกบ้านได้ไง นะตรงนี้เป็นที่อยู่ของเราในอนาคตถ้าเกิดว่าน้ำมันท่วมมาใช่ไหมตรงนี้จะเป็นที่อยู่สำหรับเรา
ถ้าถนนดูดูด้วยสายตานี่ก็ประมาณเมตรห้าสิบ
สองเมตรก็ได้สามเมตรก็ได้เพราะว่าอะไรมันดินฟูไง ต้องเผื่อดินมันยุบสามสิบเปอร์เซ็นต์
ตัวตัวนี้จะเป็นคลองเชื่อมสระใช่ไหมเชื่อมจาก
อ่ะ
มันจะเป็นคลองนี่ผ่านนี่
อันนี้ นี่จุดทิ้งดินเนี่ยเรากำหนดประมาณนี้คร่าวๆเนาะเราก็บอกบอก
อืม อืม
บอกคนขับรถน่ะบอกว่าประมาณนี้คร่าวๆเนาะคราวนี้ ก่อนที่จะขุดจะทำไงหนึ่งหาจุด บี เอ็ม ใช่ไหมโคนต้นไม้นะโคนต้นไม้โคนต้นไม้
ตัวนี้
นะ
อยู่นอก
มาร์กไว้ก่อนแล้วก็พ่นไว้บอกว่านี่เป็น บี เอ็ม ศูนย์ศูนย์ นะ ไม่ต้องถึงกล้องเอาไม่ถึง ถ้าเกิดมีกล้อง survey ก็เอากล้อง survey มาแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องนะเอา ระดับดินเดิมของเราเนี่ยก็คือเอา
อืม
สายตาเรานี่แหละ
อืม
เนาะ โอเคคราวนี้จะขุดยังไง เริ่มต้นก็ต้องตี grid line ก่อนตี grid line นะเคยตีไหม grid line
ตี grid line ก็คืออย่างที่คำแนะนำของทาง หัวหน้าพลวัตก็คือดึงดึงมุมให้ได้ก่อนว่า
อืม อืม
พื้นที่มันไม่ได้สี่เหลี่ยมแบบนี้ครับเราก็ดึงขอบตัวนี้ให้ได้ก่อนตามแปลง
อืม อืมใช่ อืม
แล้วก็หามุมอ้างอิงเพื่อให้ได้ฉากก่อน
อ่า
แล้วก็ดึงมาตาม ระยะ
อ่าอย่างนี้
ครับ
คือตีกิจของผมเนี่ยให้ตีกิจ เส้นนี้ สองเส้น ปึ๊บ เอาแค่สองช่องนี้ จริงเป็นปากกาน่าจะชัดกว่าเนาะ
อ๋อปากกาสีน้ำเงินใช่
อ่าครับ
เนี่ยเราก็ตีเส้นเส้นกริดข้างนอกก่อน
ครับ
ตีเส้นกริดข้างนอก ปึ๊บ เส้นนี้ เอาแค่สองช่อง อืม ตีเฉพาะสองช่องนี้ ไม่ต้องตีทั้งหนอง ให้ ให้พี่ทองแกเตรียมเชือกฟางมา
อืม
ตีแค่นี้
ครับ
นะ ก็คือปักสี่มุมเนี่ยแหละหาฉากเลย
ครับ
ปักสี่มุมหาฉาก แล้วก็ตีเอา เชือกฟางนั่นแหละตีให้เป็นตารางแบบเนี้ย
อืม ครับ
อืม
ให้ตีตารางนะเชือกฟางเอาสีสีสดสดอะ
ครับ สีแดง
ที่มันมองเห็นชัดๆเลยอะนะตีเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
เสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่ามันมีพื้นที่เหลือด้านนอก นะ วัดจากเส้นนี้ออกมานะประมาณสักสี่เมตร
ๆอืม
อืม
วัดสักสี่เมตรแล้วก็ตีอีกเส้นหนึ่งตีกรอบนอก
ครับ
เพราะพื้นที่ตรงเนี้ยระยะสี่เมตรเนี่ยรถแบ็คโฮจะทำงานไง
อืม
ครับอืม
นะ พอตี เชือกฟางเสร็จใช่ไหม ก็เอาปากกาแดง
ครับ
ปูนขาวโรยเลยคราวนี้เราก็จะรู้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้แล้วแนวปูนขาวคือแนวไหน ใช่ไหมเนี่ยแนวปูนขาวก็เนี่ยลากตามนี้เลย เนี่ยปูนขาวก็โรย คราวนี้เราก็จะรู้แล้วเส้นคดโค้งเนี่ยมันจะไปยังไงใช่ไหมเพราะเรามีตารางอยู่เนี่ย
ครับอืม อืม
ใช่ไหมเรามีตารางอยู่เนี่ยเราก็จะรู้เลยมันมาตรงกลางใช่ไหมอันนี้ตรงกลาง
ครับ
เหมือนก็แปลอักษรน่ะ
ใช่ใช่ครับ
คล้ายๆอย่างนี้เลย เนี่ยพอเรามีตารางอยู่เนี่ยคนโรยปูนขาวก็จะรู้แล้วอ๋อมาถึงเส้นนี้เอ้ยครึ่งหนึ่งเอ้ยตรงนี้ กินมาหน่อยหนึ่งคือเส้นปูนขาวคนนี้
มันต้องทำให้พี่ทำงานง่ายขึ้นนะพี่จะได้แบบอืม
ถ้าทำงี้จะขุดง่ายขึ้น
เออจะได้ดูง่ายขึ้น
เสร็จ เสร็จแล้วพอโรยปูนขาวเสร็จสิ่งที่ต้องทำคือเอากล้องกล้องถ่ายเนี่ย สมมุติมีสี่ทิศก็สี่ทิศ แปดทิศได้ก็แปดทิศ
ครับ
อืม
ถ่ายเลย ถ่ายไม่ใช่ไม่ได้กล้องระดับนะ
กล้อง
กล้องถ่ายรูปจากมือถือเนี่ยถ่าย
ค่ะ อืม
ถ่ายวนไปเนี่ย สามร้อยหกสิบองศาเลยเอาทุกมุม
อืม
เพราะว่าเป็นตัวตอนตรวจรับงานไงตอนตรวจรับงานเราจะได้ถ่ายมุมนี้มุมนี้มุมนี้นี่
อืม
ครับ
นะ คราวนี้ อพอเสร็จแล้วเนี่ย เอาเชือกฟางออก เพราะมันต้องไปเก็บใช้ในบ่อที่สอง เชือกฟางยังใช้ได้อยู่
ครับ
เนาะ เสร็จแล้ว รู้ไหมว่าดินที่นี่เป็นดินแบบไหน รู้ไหมระดับน้ำใต้ดินอยู่ตรงไหน
หนึ่งดินอะไร
ไม่รู้ครับ
เป็น
เพราะฉะนั้นก็คือ
ร่วนปนทราย
ร่วนปนทราย
พอพอเราเอา เอ่อเชือกฟางออก เลือกสักจุดหนึ่ง จ้วงเลยจ้วงให้สุดแขนแบ็คโฮ จ้วงจุดใดจุดหนึ่งเพื่อจะดูว่าดินแต่ละชั้นเป็นยังไง
ใช่ครับ
สุดแบ็คโฮก็คือสามเมตรห้าสิบนั่นแหละเราก็จะรู้แล้วมีน้ำหรือเปล่าหรือว่าเป็นหินหรือเปล่า ไม่ต้องเสียเวลาขุดไปถึงกลางทางแล้วค่อยมา คือตอนเนี้ย พอจ้วงลงไปถึงปุ๊บสมมุติว่าไปเจอหินที่สามเมตรจะได้ขอเปลี่ยนแบบเลย
อืม
เหมือนเหมือนอ่าขนมครกที่ขุดเมื่อคืนเนี่ย
อ่า
อืม
พอเจอปุ๊บเนี่ยจะได้คือจ้วงจุดใดจุดหนึ่งก่อนนะ
ครับ
นะให้รถแบ็คโฮเนี่ยแหละจ้วงจุดใดเราจะได้รู้ธรรมชาติของดินเราไง
ใช่ครับ
ว่าดินเราเนี่ย ลึกลงไปสองเมตรเป็นยังไงสามเมตรเป็นยังไงแล้ว คือ คือคนขับรถเขาจะมีเซนส์ไงพอเขาขุดอย่างนี้ปุ๊บเขาจะรู้เลยเฮ้ยขุดต่อไปไม่ได้แน่อย่างเงี้ยเขาจะรู้ เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าดินของเราเป็นยังไง
ครับ
ไม่เสียเวลาด้วยแล้วก็รถ
อืม
แบ็คโฮเขาจะประ อย่างเงี้ยคนขับเขาจะประเมินได้เลยเฮ้ยอย่างเงี้ยสองวันจบ
อ่า
ใช่
เฮ้ยอย่างเงี้ยวันเดียวจบ
อืม
ใช่ครับใช่
เนี่ย ต้องเทสก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย mark ตรงนี้ให้เสร็จ
อืม
ถ่ายรูปไว้ดึงเชือกฟางออก แล้วก็
ขุดหลุม
จ้วงดู
อืม
จ้วงดูจ้วงดูจ้วงดูสักหนึ่งหลุมอะหนึ่งหลุมก็รู้แล้ว
ใช่หลุม
อืม
นะให้มันสุดแขนอะ
ประมาณสามเมตรห้าสิบ
เออสามเมตรห้าสิบสุดแขนอะ
อืม
เนาะ เสร็จแล้วก็ วิธีการขุดของ ลูกเนี้ยก็คือขุดตรงกลางออกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ไล่จากกลางไล่วนวนออกมาหรือเปล่า
ครับ
โอเคนะเพราะฉะนั้นก็คือเลือกตรงกลางก็ได้ ขุดขึ้นมา เสร็จแล้วก็วนวนวนดินทิ้งมาด้านนี้ทิ้งมาด้านนี้ทิ้งมาด้านนี้ นี่คือวิธีการที่ก่อนขุด อันนี้ ไอ้เส้นข้างนอกเนี่ย สำคัญที่สุดคือ ท่านต้องจำหมุดให้ได้ ทิ้งหมุดไว้เลย เป็นหมุดถาวรเราเอาเชือกฟางออก เสร็จแล้วเอาเชือกฟางออกคือตอนแรกถ่ายรูปไว้ก่อนเนาะ
ครับ
เชือกฟางออกพอวันที่ตรวจรับงาน เราจะตรวจเส้นทะแยงมุมใช่ไหม
ใช่ครับ
เส้นทะแยงมุมเราตรวจเส้นทะแยงมุมอันนี้วิธีการปกติเราตรวจรับงานไปแต่ถ้าเกิดว่ามี นายช่าง หรือสตงหรือเขาบอกว่าสงสัย
ค่ะ
ก็นี่เลยยิงจากเส้นนี้เลยเส้นนอกอ่ะ
อืม
อืม
เส้นนอกอ่ะท่านวัดเข้ามาท่านรู้อยู่แล้วตรงนี้มันห่างสี่เมตรใช่ไหม ตรงนี้มันกี่เมตรก็ว่ากันไป
อืม
ครับ
ก็คือมีมีเนี่ยเส้นเส้นนอกเนี่ยเป็นเส้น reference แต่ว่าหมุดสี่มุมนี่ห้ามหาย
อืม
หมุดสี่มุมนี่ห้ามหายโดยเด็ดขาดเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมุดสี่มุมเนี่ยที่เป็นเส้น outer เนี่ย
ครับ งั้นก็ต้อง ถ้ากลัวว่าหมุดหายแล้วต้องดึงสามเหลี่ยมไว้ที่ต้นไม้ที่มันไม่หายหรือเปล่าครับ
อืม
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้อืม
กลัวกลัว กลัวคนขับ
ข้างในพี่ถ้าเอาไม้ไผ่ตอก
ล้มเสา
อืม
ลึกๆอ่ะ
อืม
เราพ่นสีแดงไปไม่หายหรอกพี่
อืม อืม ได้ครับ
อืมอืม
ต้องตอกให้ลึก
อืมอันนี้เส้น outer นะเนี่ย
ยาวๆเนี่ย
อืม
ครับ
ๆใช่ครับ
เจ้าของที่ก็ต้องดูด้วยนะเนี่ยวิธีการแบบเนี้ยคือ
เพราะปกติแปลงไหนมันก็หายทุกแปลง
ก็ไม่โอ้ยแค่เดินเฉียวมันก็โลมเลยเนาะหลัก
คือ
อ่า
ตอกไว้
คือเราเองต้องรักษาสิทธิ์ครับงานเป็นเจ้าของแปลงคือเขาต้องขุดให้ได้ตามรูปทรงแบบเนี้ยตามแบบ
ค่ะ
เราก็ให้เขาเอาเชือกฟางมาขึงนั่นแหละไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาอะไรเยอะ เชือกฟางขึงแต่จะต้องมีมีฉากนิดนึงเนาะสี่มุมเนี่ยให้มันได้ฉากเป็นสอง
ครับ
พวกคนขับไม่อย่างมามาจ้าแท้
นี่เจ้าของ
เจ้าของงานที่ที่ชอบ
คนขับเหรอครับ
เขาจะรับงานนี้ไหม
อืม
ตามหนังสือผู้ว่าที่ส่งไปนะให้เขาตอบมา
เพราะเพราะว่าอันเนี้ยเราแต่งตั้งวาง พี โอ แล้วเราก็คือ
อืม
ต้องจ้างต้องให้เขา
ให้
อ่า
เนี่ยต่อไปก็คือจะจะเป็นหมูนั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยมันมันมันอยู่
เออ
อ่ะ
ในนั้นแล้ว
คือให้มันจบ
ใช่ให้มันจบ
แต่คราวนี้
เออ
วิธีการของเขาเนี่ยผมเคยคุยกับผมเคยคุยกับนายช่างหลายที่แล้วนะ
อืม
เขาบอกว่ามันไม่พ้นหน้าที่พวกผมหรอกต้องมาทำ
อืม
ประมาณนั้นแหละ
เซเว่เนี่ยผมบอกว่าไม่ใช่นะ
อืม
ตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยหน้าที่ของผู้รับเหมานะที่เขาจะต้องตีกิจมาหน้าที่ของเขาคือมาตรวจว่ากิจตีถูกต้องไหม
อืม
ประมาณนั้น
ไม่ใช่เชิญไป
ไม่ใช่หน้าที่เขาคือเพราะฉะนั้นเราตีเสร็จ
นะ
ใช่อยู่แต่เราวางเสร็จเดี๋ยวไม่มาตรวจเราก็ขุดไม่ได้อีก
เชิญเขามาตรวจ อ้าวคราวนี้ถ้าเกิดไม่มาตรวจ
เออปัญหาเนี่ย
เราก็ส่งหนังสือถึงเขาบอกว่าแจ้งไปบอกเราตีกิจแล้วถ่ายรูปมาให้ดูก็คือ อ่าเชิญลงลงตรวจพื้นที่
อืม
นะวันนี้วันนี้เพราะว่าเราจะเริ่มขุดภายในวันนี้วันนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เขาเซ็นรับหนังสือฉบับนี้ว่าขอให้เขาเชิญเขามาตรวจหนังสือเชิญอ่ะเขาเซ็นรับแล้วภายในเจ็ดวันถ้าเกิดเขาไม่มาตรวจก็ถือว่าตามกฎหมายก็คือเขาอนุมัติแล้ว
อืม
มันต้องมีหนังสือ
หนังสือเชิญก็มา
เจ็ดเจ็ดวัน
เอาเจ็ดวันไงอันนี้ก็คือเป็นกฎหมายเรื่องเจ็ดวันไงเรื่อง เอส แอล เอ อ่ะ
หลังวันที่สิบหกทำหนังสือเลย
ไม่แต่ก็คือเราเดี๋ยวจะไปคุยด้วยตัวเองก่อนพี่ทองเผื่อแค่แค่ว่าจริงๆแล้วหมูจะ standby น้องๆนั่นไปแล้วเขาแค่มาว่าโอเคทำเลยส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็แค่นั้นแหละค่ะ
เออ
คือวิธีเนี้ยมันอยู่ใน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 นั้นคู่มือที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
วิธีการเนี้ยอ
ใช่
ครับมันก็มันอยู่ที่ผู้
ยู่ในนั้นอ่ะ
ค่ะ
รับจ้างกันแหละทำ
ค่ะ
อ่า
ทีนี้เขาก็ไปเห็นหน้าตรวจว่าผ่านหรือไม่ผ่านแค่นั้น
ใช่
ค่ะใช่แต่เขาก็
คือถ้าเกิดเราทำขนาดนี้แล้วไม่ผ่านผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ
ใช่
แต่ถ้าถ้าเกิดจะไม่ผ่านบอกว่าเอา บี เอ็ม นะ บี เอ็ม ก็คือเอากล้อง survey มายิงให้เขาก็ได้ถ้าเกิดเขาไม่สบายใจ
ครับเพราะผมไม่ยิงตลอดอยู่แล้วกล้องมีติด
เออแล้วก็ยิงไปเลยบอกบีเอ็ม
ยิงไว้แล้วอยู่แล้ว
ตรงนี้ตรงนี้
ใช่
นะแล้วก็ ตีกิจขนาดนี้แล้วเนี่ยผมว่า
นี่ถามที่มายิงมายิงไว้พอมายิงไว้ขุดก็มาไล่ต่อใช่ไหมมาไล่ทุกที่เลย ก็
อ๋ออันนี้อันนี้คือแนวทาง
ครับครับ
ค่ะ
แนวทางก็คือตีเส้น grid line
ครับ
อืม
นะตีเส้น grid line แล้วก็โรยปูนขาว
ครับ
เพราะว่าเราจะหลังสงกรานต์เราจะได้ลุย
จะตี grid เมื่อไหร่
วันที่สิบสิบเก้าใช่ไหม เริ่มทำ
ทำไม
สิบหกไม่เหรอ
สิบหกสิบหกอ่ะสิบหกเปิด
สิบหกครับ
สิบหก
เปิด
สิบหกรถมา
มันไม่ตีพรุ่งนี้เลย
สิบหก ก็
ตีพรุ่งนี้เลย
อืม
ตีขีดนี่คือผู้รับเหมาตีนะครับ
สิบหกสิบหกผมไม่อยู่นะ
ใช่ผมลูกน้องมาหยุดผมก็มาตีคนเดียวไม่ได้เลย
อืม
นั่นนะ
เอาลูกน้องมาเมื่อไหร่
อืม
ลูกน้องประมาณสิบหก
สิบหกค่ะสิบหก
ก็สิบหกก็ตีกิจ
เออ
อืม
นะ
ผมมาได้อยู่แต่ผมตีกิจไม่ได้
แปลงนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะช่วยดูนะตั้งแต่ตอนเริ่ม
อืม
ต้น
ต้น
อืม
นะเพราะฉะนั้นตีกิจเสร็จก็ส่งไลน์ไปให้ผมก็ได้
ค่ะ ได้
ส่งไลน์แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันติดขัดกับทางในช่างก็เดี๋ยวผมโทรคุยให้
ค่ะ
นะโทรอธิบายให้เขาบอกว่าวิธีการแบบเนี้ยโอเคไหมถ้าเกิดเขาบอกไม่โอเคก็ ให้เขาแจ้งมาว่าจะเป็นวิธีการไหนที่เขาโอเคแต่ถ้าเกิดว่าวิธีการไหนก็ไม่โอเค
<laughs> ก็
ก็ให้ตอบมาว่าไม่ทำ
เออ
ค่ะ
ทำหนังสือมาไปเลยแค่นั้นแหละ
อืม แค่นั้นแหละ
ค่ะ
ไม่งั้นมันเดินต่อไม่ได้
เดินไม่ได้ครับ
อืม
เนาะ สำคัญสุดวันนี้เนี่ยที่ผมอยากให้ได้เนื้อหาสาระคือจุดทิ้งดินนะ จุดทิ้งดินก็คือตรงนี้
อ่ะพี่พี่ทองในจุด
เนาะ
ครับ
ทิ้งดิน
เนี่ยแล้วก็ลามไปถึงตรงนู้นเนี่ยเนี่ย
พาไปดูเลย
แล้วก็ดูระดับถนนเนี่ย
ครับ
เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าฝนตกน้ำท่วมเนี่ยตรงเนี้ยเขาสร้างบ้านได้บ้านก็จะได้ไม่ท่วม
ครับ
แนวคิดประมาณนี้แหละโอ้ จุดทิ้งดิน
เป็นที่ลุ่ม
นะจุดทิ้งดินก็คือตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะทิ้งดินเนี่ยโดนต้นไม้เนี่ยนะไอ้ตรงเนี้ยเขาเว้นไว้ก็ได้
ใช่เอาไป
แต่ต้นไม้เนี่ยอย่าให้เกินสัก เมตรห้าสิบนะ
พอมันจะตาย
อ่าเดี๋ยวมันจะตาย แต่ถ้าเกิด
ส่วนอื่นสูงตรงต้นไม้ก็
อ่าใช่ตรงนี้ก็จะเป็น
ใช่ ไม่ให้เกินเมตรห้าสิบ
ส่วนอื่นสูงได้ อ่าโอเค
ในตัวเทป
อืม
แบบจริงๆเนี่ยมันมีมันมีคลองมาอย่างนี้ครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะเขียนแบบจริงๆเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดู
อ่าอ่าโอเค
มันจะมีคลองมาแนวนี้ครับ
คลองเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกผมว่านะเพราะแต่ทางนี้เข้าใจเรื่อง
เพราะว่า
เรื่องตัว คลอง
คลองมานี้
อืม
มันจะ ตามแนวไปเลยครับ
อืม
จุดพื้นดินก็
วางไปตามพื้นที่
ครับจุดพื้นดินก็ประมาณนี้
แล้วก็มีคลองออกฝั่งนั้นด้วย
อืม อืม
ทีนี้ปัญหาว่าหิน มันจะมีหินอยู่มุมโน้นกับตรงเนี้ยที่มองเห็นเนี่ยครับผมว่ามันจะเป็นแผ่นเดียวกันหรือเปล่า มันใหญ่แผ่น
ถ้าเกิดเป็นแผ่นเดียวกันก็ไม่เป็นไรก็ทำเป็นฝายเอาใช่ไหมถ้าเราขุดไปเจอหินหรือเป็นคลองมันก็ทำเป็นฝาย
ครับก็ทำเป็นร่อง เป็นฝายกั้นน้ำเอา
เออ ถูกต้อง ใช้ธรรมชาติให้มันเป็นประโยชน์
วันนั้นที่คนออกแบบมาผมก็ถามเขาอยู่ว่าหินก้อนนั้นกับระดับฝั่งนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องการไหลของน้ำไหมเขาบอกว่ามันน่าจะอยู่ในระดับเดียว
ทำเป็นฝายได้เลย
ครับ
นะ
ฮัลโหล
ว่าฟาสโล
อ่าทำเป็นฝายใช้ธรรมชาติเพราะทุกที่ผม
ย่างอยู่หน้าต่าง
ขอบอกระดับดินเดิมนะจำไว้นะพี่อ๋อย
เห็น นะ
ขอบอกระดับดินเดิมนะ
คือทุก อ่า
ครับ
โอเค
ยกเว้นว่าแปลงที่เราไปดูเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยที่ดินเขาอยู่ต่ำกว่าถนน อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ที่นี่
โอเค
แต่อันนี้มันมัน
เขาต่ำกว่าถนนไง
อ่าอ่าแต่เงี้ยเราต้องรับน้ำลงหนองเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่ามีขอบบ่อเพราะเนี้ยเรามีคันกั้นเบลอแล้วไงเนี่ย
อืม
โคกตรงเนี้ย เป็นที่กั้นน้ำแล้วเนี่ยอืม
ขอบบ่อเท่ากับดินเดิมต้องบอกคนขุดครับ
อืม
ตัวเองค่ะพี่ทองบอกคุณพูด
บอก ว่าต้องบอกคนขุดครับคนขุดชอบวางข้าง
อืม
บอกรับกันตัวผมบ่เคยนั่นเนาะ
วันที่สิบหกปักหมุดใช่ไหม แล้วก็ ดูก่อนว่าถ้าเกิดสิบเก้ายี่สิบถ้าเกิดว่าสามารถลงมาได้ก็จะลงมาดู ถ้าเกิดลงมาไม่ได้เดี๋ยวจะส่งวิศวกรมา ช่วยดู เพราะว่าผมอยากดูตอนตอนขุด
ต้นเริ่มต้น
อ่าตอนขุด ออกแบบเนี่ยค่อนข้างจะถูกนะเพราะว่ารับน้ำมาเนี่ยพื้นที่รับน้ำแล้วก็เชื่อมกันด้วยคลองไส้ไก่
ฮัลโหล
นะ
ครับ
เนี่ยก็คือน้ำเข้ามาเก็บตรงนี้ก่อนนะแล้วก็
ฮัลโหลฮัลโหล ว่า
อืม
ความชุ่มชื้นจะกระจายลงมาด้านล่าง
หาโฮม โอเคบ่เป็นหยัง
ปกติน้ำจะไหลมารวมตรงนี้นะครับแล้วก็จะไหลออกตรงนี้
อืม
อ่าโอเค ได้ได้ได้ขอบคุณครับ
โอ้ดูว่าพี่แขก
ครับครับผม
อ่ะโอเค
นบตคนที่เจ็ด
มันก็จะบอกเนี่ยบาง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 หนองนี่มันแค่ ร้อยกว่าคิวเอง
ครับ
นะ
แล้วถ้าถ้าเกิดว่าขุดสองบ่อเนี่ยดินยังไม่พอ
ขุดอีกหนองหนึ่งก็ได้
อีกหนองหนึ่งต้องเขียนสึกล่างโดยใช้มือหรือว่าต้องเขียนแบบใหม่ครับท่าน
อันเนี้ยควรจะต้องเขียนแบบใหม่
อ๋อ
นะ
เขียนใช้